สวัสดีครับป๋าจอร์จอินดี้วันนี้เรามา เตี๋ยวเต็มตีนของพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มเพื่อนๆ ช่วงเที่ยงพอดีคนเยอะเลย ชมบรรยากาศก่อนเพื่อนๆ จุดเช็คอินเนี่ย เตี๋ยวเต็มตีน บรรยากาศ ลานจอดรถกว้างขวางเพื่อนๆ บรรยากาศหน่อย พี่เจี๊ยบอยู่ป่ะน้องพี่เจี๊ยบอยู่ป่ะวันนี้ อยู่นะ
แต่ยังไม่ออกมา
อ๋อยังไม่ออกมา จุดให้อาหารปลาเพื่อนๆ เต่าสุกาต้าเพื่อนๆอยู่เป็นคู่มา ตัวเดียวเหรอ จุดเช็คอินเพื่อนๆ มาเลยเพื่อนๆอ้าวเต็มตีนเลยเตี๋ยวเต็มตีนเต็มหม้อ ว้าว บรรยากาศเพื่อนๆอ่ะคอนเทนต์หน่อย เพื่อนๆหามุมไหนก็ได้เนี่ยมีห้องแอร์ด้วย ป๋ามุมไหน โอ้ว้าว ตู้ปลาหน่อยตู้ปลา นี่มุมเตี๋ยว ลูกค้าก็นั่งตาม อิสระเพื่อนๆเลือกได้เลย มุมดาดฟ้าก็มี นี่เราป๋าก็เอามุม อันนี้คลองสามเนาะ ช่วงเที่ยงพอดี ร่มรื่นดีร่มรื่นดี มุมจิ้งจอง มุมกาแฟ เอามีกางเกงตีนไก่ด้วย นั่งห้อยขาห้อยขา
เดินไปสองประเด็น
โอเค
ตอบไปสองประเด็น เรื่องการละอดีตที่เข้ามาแล้วก็
บรรยากาศเพื่อนๆเนี่ยนั่ง ห้อยขา
เรื่องสุภาพที่ก็พูดไม่ได้นะ
<laughs> นี่คลองเพื่อนๆคลองสาม บรรยากาศ แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกมุมนะ นี่ มีเมนูเยอะอยู่นะ มีมะม่วงน้ำปลาหวาน บรรยากาศ เพื่อนๆ เสียงนกร้องเหรอเนี่ย ถูกถามไว้ป่ะ มาเพื่อนๆชมบรรยากาศ มุมนี้ก็ ของซื้อกลับบ้าน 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 ขนมถ้วย กล้วยทอด ทานเตี๋ยวเสร็จก็ เมนูทานเล่น ต่อ โอเค นี่มุมสเต๊ะ หมูสเต๊ะเพื่อนๆอ้าว มุมหมูสเต๊ะ เตี๋ยวทอด ซื้อกลับบ้าน บรรยากาศ พาเพื่อนๆเดินหลายๆมุม หลายๆมุม วิวสวยมาก มานั่งทานแบบครอบครัว คือ แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกนะ โอเคเรานั่งมุมนู้น เพื่อนมาแล้วมาแล้ว เต็มตีนจริงๆอ่ะตีนอ่ะ นี่อ่ะตีนอ่ะ อย่าเพิ่ง
เหมือนร้านที่การเนี่ยที่เป็น
เราชิมน้ำก่อน ชิมน้ำก่อนเพื่อนๆ
ซุปเปอร์ตีนอ่ะที่การอ่ะ
บอกว่าเต็มตีนแต่ชามนี้ไม่เต็มนะครับ
อ๋อ อันนั้นไอ้นี่พี่
ที่ร้าน
ชามมัน
เหมือนข้าวต้มไหมข้าวต้ม
ผม
โอ้ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ เจ๋ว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 
อยู่ในเมืองอะนะพี่
นี่เขาเตรียมตะกร้าใส่ตีน
จานเอฟพูดผิด ตอนแรกจานเอฟบอกว่าน่องกับตีน
นี่เป็นไรหม้อไฟอ่ะ
พี่เอฟบอกน่องกับตีน
ไอเป็นไอซุปเปอร์ซุปเปอร์
น่องกับอกนะ
ซุปเปอร์พี่
ซุปเปอร์
คือข้าว
เคล้าบรรยากาศ
ครับ
เพื่อนๆ เฮ้ยเดี๋ยวน้ำซุปเขาโอเคเลยไม่ต้องปรุงเลยเนี่ย
บอกมาแล้วใช่ไหมว่ามันจะเจออะไรบ้าง
ลูกค้าเยอะแบบเพื่อนๆมากันแบบ
โดนพาดพิงแล้ว
ครอบครัวมาทำงานเพื่อนฝูงมา เอ้บรรยากาศโอเค
เพื่อน
อ่ะ
ฝูงก็จะต้องไปกินในการทำงานทำไมล่ะ
เต็ม10เลยเพื่อนๆป๋าเจี๊ยบมาแล้วป๋าเจี๊ยบมาแล้วถ่ายรูปป๋าเจี๊ยบหน่อย
อาจจะแบบ
คลิปหน่อยป๋าจอร์จอินดี้มาแล้วนี่ป๋าเจี๊ยบ มาถึงแล้วเพื่อนๆนี่มาร้านเตี๋ยวเต็มตีนช่องป๋าจอร์จอินดี้
ครับผม ถึงเรียบร้อยแล้วฮะ
อร่อยมาก ถึงตีนเลยสองถ้วยอ่ะพี่เจี๊ยบโอ้ย
กินแล้ว <laughs> ขอบคุณมาก
น้ำซุป ต้องบอกเลยว่าโอ้โหไม่ใช่มันต้องปรุงเลยอ่ะ น้ำซุปอร่อยมาก
นะ ใส่น้ำส้มนิดนึงใส่พริกนิดนึงได้เลย
โอ้โหน้ำพริกนี่อย่าบอกเลยเผ็ดมากเพื่อนๆโอ้โหพริกเผาอย่างดีเลย
โอ้โห ต้องน้อยๆนะอย่าใส่เยอะนะ
ก็ถึงบอกไงเมื่อกี้เรา
บางคนพลาดใส่เป็นช้อนโอ้โหได้ร้องไห้ทั้งวัน
โอ้เฮงๆรวยๆพี่เจี๊ยบ
นะฮะ ครับผมขอบคุณคร
โอเคัครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บนะฮะใครว่างเรียนเชิญครับ
โอเคโอเคช่องป๋าจอร์จนะครับมาหาพี่เจี๊ยบแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ